แต่ว่าจะได้ปลาอะไรมากมือเขาลอยกระทง
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพบันนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาตู้ครับนาตู้ฝันแม่นครับงวดที่ผ่านมาครับ3838เนาะครับเนาะผีแม่ครับมาบอกเลขครับนี่ครับนั่งอยู่กลางปราสาทครับ FC นี่ ผีแม่บอกเลข378ตัดเลนครับกับมิโชคมิลาภเนาะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับ FC และก็นาตู้ครับ มีเรื่องแปลกครับงวดวันที่1ธันวาคมพศ2567นี่ครับ มีเรื่องแปลกครับ นาตู้เพิ่นเก็บแมวได้ครับ FC นี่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 เพิ่นเก็บได้อยู่ในป่าว่าซั่นครับ FC เนาะ ย่างออกไปทงไฮ่ทงหน้าครับเพิ่นว่าน่าสิเป็นแมวโพงนะเพิ่นว่านี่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  อุ้ยตาคือเป็นตาย้านแท้นาตู้ เพิ่นว่าน่าสิเป็นแมวโพงได้ครับ เก็บได้
แต่ว่าอะไรมาวันเพ็ญเดือน12ก็ถึงเรียกแล้วมันครับนี่
ได้มาวันเพ็ญเดือน12
ครับลอยกระทงเลยมือลอยกระทงเลย
มือลอยกระทงเลย
ไปไหนมายามมื้อเช้า
ครับ
กันมือเรียกออกพอดีเลย
ถือตัวไหนล่ะครับ
ถึก21นะครับ
โอ้ย 21วันเพ็ญเดือน 12 นาตู้ก็ใส่ 2112ครับแล้วก็เลขที่แม่38เนาะครับเนาะ
ครับ ครับซื้อกลับครับ ครับ ครับ
ครับผมอุ้ยดีใจนั่นไม่หลายครับ
แต่ว่างวดวันที่1มันบอกแล้วครับงวดวันที่1มันไปขาบ
มา ครับ
มาครับ
ขับเลขมาเลย
ครับ
อ้าวเดี๋ยวสิพาไปชมกับนาตู้ว่าแมวตัวนี้ สิคาบเลขมาบอกนี่เป็นตัวไหนเนาะครับเนาะแมวสามน้ำที่บ่ครับนี่
ครับแมวสามหนามครับ
อุ้ยตา
ไปขับเลขมา
สวัสดีครับนาตู้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับนาตู้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่
ครับ
ตัดผู้ใดตัดเลนกับเขาได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
มีโชคครับตรงๆครับเต็มๆเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่น378นี่ผู้ใดตัดเลนหมุนเลนนี่เขาได้ครับผมท่านผู้ชม
ครับ ครับผม ครับ
มื้อนี้ก็เลยมาติดตามว่าเป็นจังไดความฝันเก่าฝันดีปานนั้นฝันใหม่มันสิมีบ่
เดี๋ยวให้ถือให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับอันนี้ผีแม่มาบอกครับพ่อเทือง
เออเพิ่นมาอีกบ่ผีแม่งวดนี้ อ๋อผีแม่มาบอกนะ378นี่เนาะ
ครับผม378ตัดเลนครับ
พอเสี่ยงกระทายมาหลายคลิปก็จนลืมว่าจักเป็นจังได๋นี่
ครับ <laughs>
เลขบอก378โต๊ะ9798 90นั่นเป็นเลขตีเอาค่ะท่านผู้ชม
อ๋ออ้าวแอดมินเฮายัง
ครับผม เลขที่
หาง
ครับผม
จำได้อยู่ครับผม
เดียว
พอเที่ยงอาจจะลืมเนาะ
ครับนี่ ฝันแนวไหนก็ครับนาตู้บาทนี่งวดวันที่ 1นี่ครับ
โอ้ยฝันเห็นแมว ฝันเห็นแมวโพง
แมวโพง
ครับแมวสามหนามสีดำลายคือเสียนี่
สีดำได้คือเสือนี่
ครับ
ครับ
เข้าไป ไปหา ปลาอยู่ทงหน้านะ
ครับ
ไปแล้วไปพ่อมัน อยู่ในป่า สิไปจับเอามันบอกให้จับ ก็เลยว่าอีหลายละก็เลยว่าสิไปไสไปสัญญาไปอย่าไป สิพาไปกินข้าวมันก็หมอบหัวลง หมอบหัวลงน่ะผมก็เลยจับเอามันนะครับจับเอาแม่โพงตัวนี้ละ
ไปพ้อแมวอยู่ในป่า
ครับ
ครับนี่นอนอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับจับลายมือลอยกระทงลอยกระทงแล้วยามมาเช้า บัดนี้เขาไปซื้อเด็กเขาก็ถือ เขาซื้อ12 2ซื้อ12 21นะครับ
ครับ
เขาก็ถือกันเยอะแหละครับ เพราะว่ามันก็เลยตั้งชื่อมันว่า อีวันเพ็ญ
อีวันเพ็ญ
แมวตัวนี้ ครับ
ครับ
โอ้เบิ่งให้
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันมามันไปหา
ไปซี่เบิ่งอีวันเพ็ญก่อนว่าซั่น
ครับผม
ฝันมันไปบอกเลขได้ยังวะ
นี่ครับท่านผู้ชม
เอาอุ้มมาหนะครับนะตู้อุ้มมา
ฝันมันไปบอกเลข ฝันมันไปบอกเลขมันมาจากไหนเลขซื้อเอามันมา
มาบอกอีกงวดนี้
ครับ
อัน อีวันเพ็ญนี่
ครับ
นี่บอกมันมีสีหยังแน่ครับนะตู้นี่ สีออกเหลือง
สีดำสีเหลือง
ๆสีออกขาว
สีดำสีเหลือง
โอ้ลามไปเลยครับท่านผู้ชม
ๆผูกข้อไว้เลยเล่ากระเด็น
ได้มาจากเมื่อก็นะตู้นี่
<laughs>
ไหนมามือที่สามดิครับนี่
มือที่สามแต่ว่าได้มาก่อนหวยออก
ครับ ไหนมาก่อนหวยออก มันไปบอกเลขมันไปบอกเลขคือเจ้ามันขาบ บินเด็กมาหานี่ล่ะ เอามาว่างไว้ บนนอนนะ
ครับ
ครับบินเด็กว่าผัดขาบ16 3ตัวเลยครับ167
167
ครับ
ครับมาเฮิงมันได้งวดนี่บ่ครับ
งวดนี่ละครับงวดวันที่หนึ่งนี่ละครับเนี่ยมันมาบอกงวดวันที่หนึ่งนี่นะครับ
167
ครับ
อืม167ครับ FC ครับ
167
เสือเอาเรื่องมันมามันบอกแม่นจีรอก
อืม
ฟันมาแล้วมันมาคือกันครับ
อัน21นี่ได้จะว่าได้จากแมวนี่ได้จังไดสัน21งวดที่ผ่านมา
ได้มากมาร้อยกระทง มือ เขาลอยกระทง ลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12นะครับไล่มาย่อมาสอกเลยมันตกออก10มันตกออก 12นั่นนะครับ
โอ้
ก็เลยกระตัก
น่ะตู้แปลเอาเพราะว่าพอไปได้แมวมาวันอันวันเพ็ญเดือน12นั่น
ครับ
ก็เลยว่าโอ้มันสิออก1221นี่บ่ได้ไปบอกชาวบ้าน
ครับ
เออสุดยอดสุด
เขาก็ถือจะได้นะครับ
ครับ
แมวนำโชคตัวนี้บ่แอมเนาะ
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อมันว่าอีวันเพ็ญ
โอ้ถึงว่าได้ซื้อวันเพ็ญครับผม
ครับ ธรรมดาไม่พวกมันสิบ่ให้จับนะครับแมวปลาสิบ่ให้คนจับง่ายๆแล้วมันยังมาอยู่น้ำมันยังมาอยู่น้ำมันยังมาบอกเลขให้โชคให้ลาภมันนะครับ
อืมครับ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 
มันคือจังหูอยู่น่ะตู้คือจังได้ผูกกันไว้
อันในความฝันนั่น
ผมก็หมายซื้อยันมันขามทางครับ
ในความฝันในงวดวันที่1ธันวาคมพศ2567นี่เพิ่นคาบกระดาษตัวเลขนี่เป็นสีหยังกว่าครับนะตู้
167ครับ
ในกระดาษเขียนไว้สีดำสีแดงสีเหลืองสีเขียวครับ
167
สีแดงจริงคืนนะครับมันขาบมา
โอ้แดงจึงคืนเลย ครับผมสองตัวมีบ่ครับนะตู้
สองตัวกับ2992นี่แหละครับกลับเอา
ได้มาใส่ครับ2992
อืม
โอ้ยฝันว่าได้ไป ใส่ตุ่มกบอยู่ทงหน้า ไปแล้วมีกบเข้าตุ่มในความฝันนั่น
ครับ
กบกับงูน่ะเข้าตุ่มไปอยู่นำกันนั่นนะ
กบกับงูเขาไปอยู่นำกัน
ครับก็เลยตีเป็นว่าเก่างูกบมันก็เก่าเลยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
กบเก่างูมันก็สองตัวงูป่าหรอก
โอ
ก็เลยสองตีเป็นสองเก่า
้
โอ้ฝันอีกนอนเสือบไปฝันอีกบ่ครับ
ครับ
อืมครับผมเอ้า
กบมันก็เป็นเก้างู
เป็น
ครับ
แต่ว่างูนี่ มันสองตัวนะ
ครับ
นะตู้ก็ได้ตีว่าเป็นสองนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ได้ตีให้เป็นสองเก้า
ถ้าตีเป็นสามตัวก็290นะครับ
<laughs> เนี่ย
290
ครับตัดเอาเลยครับสองตัวสองเก่ากับสามตัวนั่น290สามตัวนั่น
2 อ้าวครับผม290เด็กศูนย์มาแต่ไสล่ะครับ
เลขศูนย์มันเป็นตุ่มเรียกตุ่มกลมๆตุ่ม
โอ
กลมๆคือ้ไข่นี่
ตุ่มกบเนาะ
ครับตุ่มกบมันเป็น
เป็นวงกลมๆ
ครับ
290แต่เน้นๆเนี่ยก็คือ29ครับ
ครับ
แยกตัวออกให้ FC นำนะครับแอดมินกำลังจดครับเลขแมวโพงนี่ก็คือแมวโพงหรือแมวบ้านแมวธรรมดาหรอกผมว่านี่
ผมว่าแมวมันอยู่ในป่าเขาเอาสิเอามาโผดนะครับผมไปจับได้มันสิหิวเขามันก็เลย
อืม
ให้จับ
ครับ
ก็หูอยู่ได้เนาะบ่แอมเนาะ
ครับพอเรื่องครับน่ะเห็นบ่นอนนะหาวนอนเลยนะ
คือเสียนี่
ครับ
เป็นแมวนำโศกวานสาธารท่านผู้ชม
ครับ น้ำโศกมันกับปันลอยกระทงกับถือของมันอยู่มันเป็นเดือน12
ครับ <laughs> วันเพ็ญเดือน12 2112เนาะพอเรื่องเนาะ
ได้ แม่นว่าได้แม้วในคืนวันอันเพ็ญเดือน12ก็ใส่1221เข้าเต็มๆก็แสดงว่าแมวนำโชคก่อนจ้ะเนาะ
โอ ย
แต่อัน
FC เนาะ
แอดมินก็บ่ได้คิดแนวนี้คือกันเนาะครับพอเทืองเนาะ
อืม
21ออก21เนาะ
แม่น
คันถ้าเพิ่นสิให้ออก12มันก็สิเกินไปว่าจักคือ <laughs> ต้อง21เออไปคิดบ่ถูกแล้วแนวนี้เนาะพอเทืองเนาะครับ
มันนำโศกอยู่หรอกครับเพราะฟันว่ามันได้ครับตัวเลขมาบอกตัวแรงจึงคืงนะครับ
ครับ
167ครับ
167เอาให้นะ
16729อ่ะ
เอาให้นะตู้เพิ่นยกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งแน่
ครับ
นี่ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของนาตู้ประจำของวันที่1ธันวาคมเด้อ
ครับผม FC ตัวเลขของนาตู้ครับเลข3ตัวเนาะครับเนาะงวดนี้ครับให้รวยต่องวดครับแมวนำโชคครับคาบเลขมาให้ครับ167ตัวแดงจึงคืงครับ FC เนาะเลข2ตัวครับแปลเอากับงูกับกบเหรอครับ FC งู2ตัวกบ1ตัวครับก็เป็น2929เพิ่นว่าครับคันถามัก3ตัวนี่เอา0ใส่ครับเป็น290เนาะครับเนาะงวดวันที่1ธันวาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับนาตู้ครับ FC มื้อนี้ครับ FC ย่านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ